พร้อมนะคะ
อืม
ทับก่อน นับนะหนึ่งสองสามจื้อเสร็จแล้ว นิดเดียว เจ็บไหม
อื้อหือ นิดนึงครับ
นิดนึง
ใช่
จิ๊บจิ๊บ
เขียนคิ้วก็เสร็จแล้วครับ
ดันเจลเข้า เหลือหมดหัวเจล
หมวดคิ้วก็เสร็จแล้ว
เจ็บไหม
นิดนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับมากอย่างที่คิดนะ
ใช่ใช่เพราะว่าหูเจ็บสุดแล้ว
ใช่ เจาะหูกระดูกก็เจ็บแล้ว
รุ่นนี้ก็จะหมุนได้สองฝั่ง
อืมอืม
เช็คอีกทีว่ามีเลือด
ได้ แต่ไม่เจ็บเท่าที่คิด
แสบไหมแสบไหม
ไม่เลย <laughs> รีวิวให้แล้ว
อันนี้ไซส์กลางมันมีไซส์ที่เล็ก